ดูข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าให้ A เป็นตัวที่มากที่สุดของเศษส่วนดังต่อไปนี้แล้วก็โพรงๆมาเขาถามผลต่างของ A กับเศษ3ส่วน5มีค่าเท่าใดครับ เวลาเราจะดูตัวมากสุดเนี่ยพี่ป๊อปก็มองก่อนว่า คือเศษ11ส่วน16น้อยอ่ะ คืออย่างนี้พี่ป๊อปอะสังเกตว่า9ส่วน11มันดูใกล้ชิด แต่พอ7ส่วน10มันดูห่าง11ส่วน16ห่างมาก คนที่มีสิทธิ์ที่จะมากสุดเกือบเกือบ1มันก็น่าจะเป็น2ตัวนี้ คราวนี้เราก็จะเปรียบเทียบ9ส่วน11กับเศษ7ส่วน9เวลาหนูจะเปรียบเทียบหนูสามารถใช้คูณไขว้ได้นะครับก็คือคูณไขว้ฝั่งนี้81อีกฝั่ง77เพราะฉะนั้นตอนนี้ชัดแล้วว่าตัวเนี้ยมากสุดครับตัวเนี้ยมากสุดนะคูณไขว้นะ9 9 81 11 7 77เพราะฉะนั้นฝั่ง81มากกว่าครับหนูชัดนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเกือบเกือบ1เกือบเกือบ1แต่ตัวเนี้ยมันมีความห่างไป11ส่วน16 11ต่างจาก16เยอะ7ต่างจาก10เยอะ9กับ11กับ7กับ9มันต่างแค่2เพราะฉะนั้นคนที่แบบ ใกล้น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเนอะอ่ะสรุป9ส่วน11มากสุดเขาถามว่าตัวนี้ต่างจาก3ส่วน5ก็คือ9ส่วน11ลบเศษ3ส่วน5ข้อสอบรอบทั่วไปมันจะไม่ยากมากอยู่แล้วนะครับ11 5 5 9 45ลบ5ทำเป็น55ก็คูณ11 11 3 33ครับลบกันก็จะได้เศษ12ส่วน55เป็นคำตอบของข้อนี้โอเคนะครับเด็กๆก็ประมาณนี้โจทย์ถ้ามันไม่ได้ยากไม่ได้ยาวพี่บอกว่าไม่อยากจะถ่วงเวลาเนอะก็ประมาณนี้โอเคครับ